ช่อง 7 HD ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ เมื่อไหร่ที่อากาศหนาวรู้สึกเย็นต้องระวังสุขภาพกันให้ดี มาฟังวิธีการป้องกันโรคที่เกิดขึ้นในฤดูหนาวจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญกันครับ อากาศหนาวทำให้ป่วยด้วยโรคอะไรได้บ้างครับ
ครับในช่วงฤดูหนาวนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพตามมาแล้วก็เกิดภาวะต่างๆที่พบได้บ่อยขึ้นหลายภาวะนะครับภาวะแรกก็คือโรคไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่นะครับซึ่งเกิดจากเชื้อไวรัสอันนี้ก็มักจะมีอาการติดเชื้อเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้สูงขึ้นนะครับปัญหาที่2ก็คือเป็นปัญหาเรื่องโรคภูมิแพ้เนื่องจากอากาศหนาวแล้วอาจจะไม่ค่อยได้ออกนอกบ้านเท่าไหร่นะครับก็อาจจะแพ้ขนสัตว์แพ้ตัวไรในฝุ่นอะไรต่างๆก็อาจจะทำให้เกิดอาการไอจามมีน้ำมูกผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องโรคปอดเรื้อรังหรือโรคหอบหืดอยู่เดิมก็อาจจะมีอาการกำเริบหอบมากขึ้นได้ในช่วงนั้นนะครับนอกจากนั้นเรื่องของผิวหนังนะครับก็มักจะมีปัญหาที่สำคัญอยู่2เรื่องเรื่องแรกก็คือผิวแห้งคันซึ่งมักจะพบในผู้สูงอายุนะครับที่มีชั้นใต้ผิวหนังลดลงก็อาจจะเกิดอาการคันบริเวณผิวหนังอีกปัญหาหนึ่งของผิวหนังก็คือว่าอาจจะมีอาการผื่นแพ้ผิวหนังนะครับซึ่งอาจจะมีอาการกำเริบขึ้นในช่วงอากาศหนาวครับ
การป้องกันควรทำอย่างไรครับ
ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับรักษาร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ดื่มเหล้าจัดผู้สูงอายุเองก็ควรที่จะมีการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่นะครับตลอดจนผู้ที่มีโรคประจำตัวต่างๆหรือว่าหลีกเลี่ยงไปในที่ที่ผู้คนแออัดที่ต้องคลุกคลีกับผู้อื่นอย่างใกล้ชิดแล้วก็พยายามที่จะหมั่นล้างมือบ่อยๆเนื่องจากมือเราอาจจะไปจับบริเวณที่ผู้ที่ติดเชื้อไปสัมผัสอยู่เดิมหลีกเลี่ยงการใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่นนะครับหากตัวเองติดเรื่องของไข้หวัดเกิดขึ้นหรือไข้หวัดใหญ่นะครับเวลามีไอจามก็ต้องมีผ้าเช็ดหน้าปิดปากอยู่เสมอครับ
ขอคำแนะนำในการดูแลสุขภาพในช่วงหน้าหนาวด้วยครับ
ก็ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์นะครับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอถ้าต้องออกไปบริเวณที่มีอากาศหนาวนะครับก็ควรสวมเสื้อผ้าที่อบอุ่นอาบน้ำอุ่นนะครับแล้วก็หลังจากเช็ดตัวหมาดๆก็ทาโลชั่นเพื่อป้องกันผิวแห้งหลีกเลี่ยงการเลียริมฝีปากบ่อยๆนะครับเพราะอาจจะทำให้ปากแห้งได้หรืออาจจะทาลิปมันนะครับเพื่อเป็นการป้องกันครับ
ฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันพร้อมทั้งดูแลตนเอง พบหมอศิริราชอยากเห็นคนไทยทุกคนแข็งแรงและสุขภาพดีไปด้วยกัน และพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน